อันนี้คือผลลัพธ์ของเรานะครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตามในวิดีโอทั้งหมด ผมพยายามทำวิดีโอให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่าวิดีโอยาวๆ แล้วก็เนื้อหามันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมาย ผมว่ามันไม่น่าสนใจเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ของเราที่เราทำกันมานะครับ แต่ไม่ได้โชว์สอนเขียนโค้ดนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่พิมพ์ช้ามาก ผมไม่ ถ้าคนอื่นเขาพิมพ์นะของผมคือจิ้มดีดครับ มันห่วยแตกมาก เพราะว่าผมกดแค่ 2 นิ้วเอง มันช้าเนาะ โอเค มาดูว่าโปรเจกต์ของเราทำอะไรบ้าง ในหน้านี้นะครับก็จะมีอันนี้คือหน้าโฮมเพจนะครับ ผมใช้ Laravel เวอร์ชัน8 แล้วก็ใช้ Vue นะครับ ถ้าหากว่าใครใช้ Laravel ในการพัฒนาแอปเว็บแอปเนี่ย แน่นอนว่าท่านจะต้องใช้ Vue ส่วนมากเลย แต่ถ้าหากว่าใครใช้ React อันนั้นก็มันไม่ใช่ความรู้ของผมเนาะ โอเค มาดูในแต่ละส่วนกันนะครับ ถ้าหากว่าผมมากดที่เพจไม่ต้องกดนะ เอาเมาส์มาวางไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับ ก็จะมีโพสต์แล้วมากดที่มาวางไว้ที่ media ตรงนี้ก็จะมีวิดีโอ มี photo มี song อะไรพวกนี้ มากดที่วิดีโอก่อน ในวิดีโอเนี่ยวิดีโอก็คือวิดีโอลิงก์ที่ผม Copy มาจาก YouTube นะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่ผมดูวิดีโอใน YouTube แล้วผมรู้สึกว่าชอบ แล้วอยากจะกลับไปดูลิงก์นั้นอีกครั้งเนี่ย ผมก็สามารถจะเก็บเอาไว้ในนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องไปเก็บในเขาเรียกอะไรเอ่ยfavorite ของ YouTube เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนถ้าว่าเราคลิกที่ตัววิดีโอมันก็จะเล่นไปอย่างนี้ มันจะเล่นแต่ว่าเป็นภาพเล็กเป็นภาพเล็กแบบนี้
ขอพาท่าน Mercedes
อ่ะทีนี้ถ้าหากว่าผมกดที่ตัวหนังสือตรงนี้เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมา อันนี้ก็คือใช้ Bootstrap Model
บาทเป็นรุ่นประกอบในประเทศ
นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้
เรามาดูกันนะครับว่า SUV ขนาดกลางที่อยู่ในตระกูล
แล้วก็เราสามารถจะกดเล่นได้
EQ หรือ
นะฮะถ้าหากว่าในจอมือถือเนี่ยในจอมือถือเนี่ยมันก็จะเล่นให้แบบ
ไฮบริด Mercedes-Benz คันนี้มีอะไรดีกันบ้างเขาจะกล้าตั้งค่าตัวที่ครับแฟนๆ 4 ล้านบาท
เต็มจอมันมีที่กดเต็มจออยู่เลยนะฮะ
นิวตันเมตร
โอเคกด close ตรงนี้มันก็จะปิดไป
แต่ถ้าเขาทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่ภายในรถคันนี้พละกำลังเขาจะเพิ่มเป็นแรงม้าแรงบิดอยู่ที่
อันนี้ในส่วนของวิดีโอเนาะมาดูที่เพจดูในส่วนของ photo photo คือรูปที่ผม Copy มาจากที่ฝากไฟล์ต่างๆ เพื่อจะเอาไว้ใช้งานนั่นเองนะครับ ดังในตัวอย่างนี้เนี่ยผม Copy มาจากเว็บไซต์ที่ผมใช้ฝากไฟล์รูปที่ใช้สำหรับเว็บไซต์นะฮะ มันจะเป็นแค่ลิงก์อย่างเดียว แต่ผมทำให้มันแสดงในเว็บไซต์อันนี้ มันแล้วแต่อินเทอร์เน็ตของท่านด้วยนะครับ ในการที่จะโหลดคอนเทนต์มา เพราะว่าถ้าหากว่าอินเทอร์เน็ตช้าๆห่วยแตกเนี่ย มันก็จะช้าอย่างนี้ต้องทำใจนิดนึง อันนี้ก็เป็นรูป ถ้าผมกดไปมันก็จะโชว์รูปขึ้นมาให้ดูประมาณนี้เนาะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ มันก็จะดูได้แค่อย่างเดียว มาดูในส่วนของมัลติมีเดีย ดูที่ 2 อันนี้ก็คือถ้าหากว่าใครที่ชอบร้องเพลงนะครับ อันนี้เป็นเพลงที่ผม Copy มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า WeSing VSync ที่เป็นเว็บไซต์ในมือถือที่เขาเอาไว้ร้องเพลงกันนะร้องคาราโอเกะนะอันนี้ก็เป็นคาราโอเกะที่ผมร้องเองเนาะนั้นพอคลิกไปปุ๊บเนี่ยถ้าหากว่าเป็น Firefox เนี่ยมันจะมี pop up block อย่างนี้ท่านก็จะต้องกดที่ preference แล้วก็ allow pop up ก่อน ไม่งั้นจะดูไม่ได้เนาะ จากนั้นก็ท่านก็สามารถจะคลิกฟังได้เลยนะเอาไว้เก็บเป็น collection ส่วนตัว เพราะว่าขี้เกียจไปหาในมือถือช้า แต่ว่าการเอาข้อมูลมาใส่เนี่ยมันค่อนข้างจะยากหน่อย ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ภาษา HTML เนี่ยก็ทำได้ลำบากหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วที่ในส่วนของ about about มีอะไร about ก็คือสิ่งที่ ท่านสามารถจะแก้ไขได้ถ้าหากว่าท่านดาวน์โหลดอันนี้ไปนะครับ หน้านี้เนี่ยมันก็เป็นไฟล์แค่ไฟล์หนึ่งนะครับ เราสามารถจะแก้ไขไฟล์นี้ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ผมพิมพ์ว่า cd var www ที่เราเก็บไฟล์ของเราเอาไว้นะฮะ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่เราสร้างกันมาครับ จากนั้นผมก็ cd เข้าไปแล้วก็เปิดโปรแกรม Vim ท่านจะใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ โปรแกรม Text Editor ที่ท่านถนัดนะ แต่ว่าของผมผมถนัด Vim มากกว่า ไฟล์นี้ไฟล์ที่มันแสดงผลอันนี้นะจำไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูก่อน อยู่ใน resources แล้วก็ inc แล้วก็ about default blade.php อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านจะแก้ไขก็ตามนี้เนาะ อยู่ในไฟล์นี้ท่านสามารถจะแก้ไขให้เป็นส่วนที่ท่านต้องการได้ หรือถ้าหากว่าท่านล็อกอินเป็นแอดมินเนี่ย ท่านสามารถจะ สร้างหรือว่าแก้ไขได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องยุ่งกับไฟล์นี้ก็ไม่มีปัญหาทำได้เหมือนกัน โอเค ในส่วนของยังไม่ได้ล็อกอินก็คงจะมีเท่านี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของล็อกอินนะครับ ถ้าหากว่าท่านดาวน์โหลดไปเนี่ย กดล็อกอินมาปุ๊บนะครับ ท่านก็จะมี test เป็น member ก่อนนะครับ test@mylab.me พิมพ์อย่างนี้เนาะ แล้วก็ password ก็คือคำว่า password อย่างนี้เลยตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ password กด login ไป มันก็จะขึ้นว่า welcome test อะไรเงี้ย don't save ไปก่อน พอ login เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะพามาหน้า home เป็น home ของ member นะครับ ท่านสามารถจะโพสต์ ตรงนี้ก็สามารถจะเขียนโพสต์ได้ อันนี้ editor ตัวนี้นะครับ มันเรียกว่า Jodit นะฮะ มันเป็นฟรี ไม่เหมือนกับพวก Tiny MCE หรือว่าพวกอีกอันนึงผมจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้เลย แต่ว่าท่านสามารถจะ donate หรือว่าสามารถจะบริจาคได้ถ้าหากว่าชอบ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำเงินนะ ผมก็เลยยัง เอาไว้ก่อน ค่อยบริจาคแล้วกัน ส่วนของ template ตรงนี้นะครับ ท่านก็สามารถจะเลือกประมาณนี้ และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านสามารถจะเขียนเป็นโค้ด HTML ได้ประมาณนี้นะกดเคลียร์ไปจบ อันนี้ก็คือในหน้าของ What New ประมาณว่าเขียนโพสต์อะไรเล็กๆอะเล็กๆสั้นๆนะครับ ส่วนในโพสต์นี้ก็คือท่านสามารถจะเขียนโพสต์ได้เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นพวกบทความอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะใช้ view ทั้งหมดนะครับ หมายถึงว่าทำอะไร มันก็จะไม่มีการ refresh หน้านะครับท่านสามารถจะ pagination ไปได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำไม่ได้ใน Ajax ทั่วไปนะครับ ผมว่าหลาย ๆ ท่านคงจะมีปัญหาตรงนี้คือเมื่อกด refresh เนี่ย แล้วก็มันจะกลับไปหน้าเดิมก็คือหน้าหนึ่งนะฮะมันไม่จำหน้าเอาไว้ แต่อันนี้ไม่มีปัญหานะฮะ ท่านสามารถกด refresh แล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิม หรือต่อให้ท่านไปหน้าอื่น กลับมาตรงนี้มันก็ยังจะอยู่หน้าเดิมนะฮะ มันจะไม่เปลี่ยนไปไหน นอกจากว่าท่านจะเปลี่ยนเอง อันนี้โพสอันนี้ที่ song ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านจะค้นหาเพลง ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อท่านพิมพ์ปุ๊บมันก็จะมาตามนี้ถ้าหากว่ามันเจอเพลงนะ จากนั้นถ้าหากว่าจะใส่เพลงใหม่ก็ add song ตรงนี้ ก็ใส่ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป อันนี้ก็จะเป็นชื่อนักร้อง อันนี้ก็จะชื่ออัลบั้มอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ก็กดปิดไป เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอในการใส่เพลงตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่าเราจะ Copy ของพวกนี้มาจากเว็บไซต์ VSync ได้ยังไงอาคราวนี้ก็ไปที่ Photo ก็จะคล้ายๆกันนะครับแล้วจะใส่รูปใหม่ก็กดที่ add ตรงนี้ มันก็จะมี title ซึ่งจะเป็นตรงนี้ จะเป็นหัวเรื่อง แล้วก็ลิงก์รูปนะครับ กด save ไป วิดีโอก็เหมือนกันครับ ประมาณเดียวกัน แต่ว่าเรากด copy embed code มาจาก YouTube เนาะหรือว่าจากเว็บไซต์ไหนก็ได้ขอแค่มี embed code มันก็จะเอามาโชว์ตรงนี้ได้ ในส่วนของโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเยอะขนาดนั้น ในส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมไม่คิดจะเก็บข้อมูลของคนที่เข้ามาดูเว็บไซต์เยอะเกินไป นอกจากว่าอาจจะมีการบันทึก IP address อะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ต้องการข้อมูลส่วนตัวอะไรมาก เอาไว้แค่เป็นตัวนับจำนวนหรือว่า reference แค่นั้นเอง อ่ะ โอเค เรา log out ไป คราวนี้มา login แบบ admin นะครับ กดที่ login แล้วก็พิมพ์ว่า admin@mylab.me ถ้าหากว่าใส่รหัสผ่านผิด ชื่อผู้ใช้ผิด มันก็จะไม่ล็อกอินให้แล้วก็จะ refresh ไปนะครับ เอาใหม่ admin@mylab.me จากนั้นก็ password ก็คือ password อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ จะได้ดูง่ายๆ ในส่วนของแอดมินตรงนี้นะครับ ท่านสามารถจะลบจะเพิ่มจะแก้ไขของใครก็ได้นะครับ ไม่มีการจำกัดนะครับ มากดที่ Home เนี่ยก็จะมี Manage User ท่านสามารถจะลบ user ได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านดาวน์โหลดสคริปต์นี้ไปนะครับ ก็แนะนำให้ท่านลบหรือว่าแก้ไขแอดมินตรงนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ล็อกอินอยู่นะครับ สมมติว่าเป็นแอดมินที่ล็อกอินอยู่นะครับ ท่านลบตัวเองไม่ได้นะ ท่านไปลบคนอื่นได้ประมาณนี้นะครับ ท่านสามารถจะแก้ไขได้ แต่ว่าไม่สามารถลบตัวเองได้นะครับ ส่วนของคนอื่นเนี่ยท่านสามารถจะลบได้ เพราะฉะนั้นข้อมูล default เนี่ยท่านสามารถจะลบทิ้งไปได้หรือว่าแก้ไขได้นะครับ เพื่อที่เป็นการป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะ โอเค มาดูที่คอมเมนต์ คอมเมนต์นี่มันก็จะขึ้นมาตอนที่คนไปเขียนคอมเมนต์ในโพสต์ของท่านนะครับ หมายถึงโพสต์ที่เป็นโพสต์บล็อกนะ โพสต์อันเนี้ย ตอนนี้มันจะไม่โชว์อะไร เพราะว่ามันยังไม่มีอะไร ในส่วนของบทความหรือว่าโพสต์ตรงนี้ท่านสามารถจะแก้ไข สามารถที่จะเปลี่ยน สามารถที่จะลบได้ ไม่ว่าจะเป็นเขียนจากใครนะครับ ถ้าว่าท่านล็อกอินมาเป็นแอดมินเนี่ย ท่านทำได้ทั้งหมดตรงนี้ ถ้าหากว่าจะแก้ไขก็กดที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็เลือกจะแก้ไขได้ แน่นอนว่าท่านเขียนเว็บนี้ท่านต้องรู้ HTML ถ้าไม่รู้ HTML คงจะเขียนไม่ได้ถูกไหมฮะ ท่านก็กดที่ตัวนี้ ให้แก้ไขแบบ HTML แต่ข้อกำหนดหรือว่าจุดด้อยของโค้ดอันนี้นะครับ กับภาษาไทยเนี่ยมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นให้ท่าน Copy ไอ้ของพวกนี้เอาไปไว้ในโปรแกรม Text Editor ดีกว่านะครับทำให้จบในโปรแกรม Text Editor ดีกว่า แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ ตอนที่ท่านแก้ไขอ่ะมันจะดีกว่า เพราะว่าดูในนี้ยังไงมันก็ดูยาก ต่อให้จอใหญ่ก็ยังดูลำบากเลยนะฮะโอเค กดเคลียร์ไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอดมินนะฮะ ท่านสามารถจะเปิดดูได้นะฮะตามสบายเลย โอเค เรารีวิวตรงนี้แค่นี้พอ ไม่งั้นวิดีโอนี้มันจะนาน อันนี้ก็จะเป็น Final ในสิ่งที่เราได้ทำไปทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ดูวิดีโอซีรีส์นี้จบไป บางท่านอาจจะถามว่า อ้าว แล้วถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ phpMyAdmin เนี่ย เราจะใช้โปรแกรมอะไรจัดการกับฐานข้อมูล ก็คือโปรแกรมที่เราได้ลงไปเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ DBeaver นั่นเองนะครับ เปิด DBeaver ขึ้นมาเพื่อจะดูฐานข้อมูลนะฮะ หรือว่า Database Structure DBeaver ก็อยู่ตรงนี้นะครับ DBeaver CE กดเปิดขึ้นมา หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าครั้งหน้าท่านไม่อยากให้อันนี้โชว์ขึ้นมาเนี่ย ก็กดที่ Show Tip on Startup เนี่ย คลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกไป กด close ไป มันก็จะไม่ขึ้นมาอีกแล้ว ส่วนตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเรายังไม่มีฐานข้อมูลใด ๆ เลยในโปรแกรมนะครับ มันก็เลยจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกไปว่าโปรเจกต์ที่ผมทำนะผมใช้ฐานข้อมูลแบบ SQLite นะครับ ถ้าหากว่าท่านใช้ฐานข้อมูลแบบอื่น เช่น MySQL ก็กดที่ MySQL อันนี้นะครับ ส่วนของผมนะครับ ผมกดที่ SQLite อันนี้แล้วก็กด next ทีนี้มันก็จะให้ไปหาไฟล์ database นะครับ ซึ่งอยู่ใน โฟลเดอร์ var www แล้วก็ในเว็บโฟลเดอร์ของเรานะครับ กดที่ browse อันนี้ จากนั้นกดที่ other location กดที่ computer กดที่ var double click นะครับ แล้วก็ www html แล้วก็จะอยู่ใน lab8.x1 อันนี้อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า db ส่วนตัวฐานข้อมูลก็คือ db sample sqlite อันนี้นะครับ มันเป็นแค่ไฟล์ไฟล์เดียวเนาะ จากนั้นกด open จากนั้นก็กด finish มันก็จะ import เข้ามาให้ในโปรแกรมนะ ท่านก็กดลูกศรอันนี้ให้มันกลับหัวลงไปข้างล่าง มันก็จะมี download driver files อันนี้สิ่งที่ท่านจะทำก็คือกดคำว่า download จะทำเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าระบบมันยังไม่เจอตัว config อยู่ จากนั้นก็มากดที่ tables ตรงนี้ กดลูกศรไปอย่างนี้ก็จะเห็นตารางที่เราทำไว้นะครับ ก็คือผมดับเบิลคลิกที่ user มันก็จะมาขึ้นที่มุมนี้ มุมขวามือนะครับ ในส่วนของ Data ก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูล อันนี้จะเป็น user นะครับ ท่านสามารถจะแก้ไขตรงนี้ได้โดยตรงเลย ถ้าหากว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้เนาะ ส่วนที่ admin ก็มีสคริปต์แค่อันนี้อย่างเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็น 1 เนี่ย ก็จะเป็นแอดมินอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ท่านสามารถจะแก้ไขได้นะครับ สามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าจะทำยังไง แต่ของผมเนี่ยของ่ายไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยท่านจะไปแก้ไข session เนี่ยก็คงจะยากหน่อยนึงนะ ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งถึงสามารถจะทำได้แน่นอนครับว่ามันปลอดภัยในระดับหนึ่งโอเค แล้วก็ข้อมูลตัวอย่างเนี่ยก็จะอยู่ในไฟล์นี้ จะอยู่ใน DB นะครับ ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า DB ตรงนี้ อันนี้ก็คือข้อมูลตัวอย่าง ท่านสามารถจะแก้ไขแต่ละไฟล์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็น post ละกันนะครับ post list นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลตัวอย่าง ที่เวลาท่านพิมพ์ว่า php artisan db seed มันก็จะอ่านจากไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ผมหมายถึงว่าทุกไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ db อันนี้นะครับ ยกเว้น db sample.sqlite อันนี้เป็นไฟล์ฐานข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งจะไม่เกี่ยวกัน อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ ท่านสามารถแก้ไขได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ข้อมูลของท่านก็จะไม่ไปไหนนะครับ เมื่อท่านรัน php artisan migrate แล้วก็ php artisan db seed ข้อมูลของท่านก็จะกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับ นี่ก็คือผลลัพธ์หลังจากที่เราดูวิดีโอซีรีส์นี้จบแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะสามารถทำได้นะครับ ใน Ubuntu ทั้งเวอร์ชัน20.04 20.04 LTS แล้วก็ 21.04 ที่ผมทดลองมาแล้ว มันใช้ได้ผลนะครับ ถ้าหากว่าทำตามวิดีโอนี้รับรองได้เลยว่าท่านสามารถทำในแบบที่ผมโชว์ให้ท่านดูในวิดีโอนี้ได้อย่างแน่นอนไม่มีปัญหานะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครับ